สวัสดีครับ พบกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธราอีกครั้งนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องไผ่หน่อย เพราะหลายคนบ่นว่าเวลาปลูกไผ่แล้วรกเนี่ย เราจะมีวิธีการจัดการกับมันยังไง ซึ่งของผมเรื่องการจัดการไม่ให้ไผ่รกเนี่ยผมก็ทำไปคลิปหนึ่งแล้ว แต่วันนี้ผมจะมาทำเรื่อง เวลาเราตัดไผ่ออกแล้วเนี่ย เราตัดต้นมันเนี่ย แล้วทำยังไงไม่ให้มันมีกิ่งแขนงกิ่งอะไรออกมาเพื่อเป็นการรกรุงรังทำยังไงมา เดี๋ยวผมจะมาพามาดูกันครับ ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า ไผ่ของผมนี่เป็นไผ่กิมซุงนะครับผม ซึ่งผมปลูกไผ่ตรงนี้ประมาณ ไร่กว่าๆเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่า ทำไมไผ่ของผมเนี่ย มันถึงไม่มีกิ่งแขนงออกมาจากข้างล่าง เพราะว่าเวลาปกติเนี่ย เวลาเราตัดต้นไผ่ออกเนี่ย มันจะมีกิ่งงอกออกมาเต็มรกรุงรังไปหมด ซึ่งเพื่อนๆก็เจอแน่นอน และบางทีก็บอกว่า เอ๊ะตัดออกแล้ว พอเวลาเราตัดเนี่ยมันจะมีกิ่งแขนงเนี่ยงอกออกมาแบบนี้ ซึ่งวิธีการของผมเนี่ย ง่ายมาก ผมให้ดูเลยครับ ทุกกอเนี่ย ไม่มีกิ่งแขนงข้างล่าง ไม่ใช่ว่าผมขยันเดินตัดหรอกนะครับ มันมีวิธีการจัดการที่ง่ายกว่า เดี๋ยวผมให้ดูเป็นตัวอย่าง เอาเป็น กอนี้ก็ได้ กิมซุงเนี่ยข้อดีคือออกหน่อตลอด เพิ่งตัดออกไป ตัดตลอดครับ นี่ อย่างนี้ เวลาเพื่อนๆตัดเนี่ย บางคนตัดตรงนี้ไปเลย แล้วทีเนี้ยมันต่างกันยังไงระหว่างเราตัด ตรงนี้ผมเรียกตาเนาะ ปล้องแล้วกัน ตัดข้างบนปล้องกับข้างล่างปล้องเนี่ย ถ้าตัดข้างบนเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะงอก ดังนั้นเนี่ย เวลาเราตัดสำคัญเลย ตัดข้างล่าง ตัดให้ลึกที่สุดคือ ให้มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่สุด สมมติตัดตรงนี้เลย ตัดไปเลย จากนั้นเนี่ย ตาเนี่ยมันก็ไม่อยู่ ตาต่อไปมันอยู่ข้างล่าง ทีเนี้ยโอกาสที่เขาจะมีกิ่งออกมานี่ยาก พอเราตัดเสร็จปุ๊บ เราเอาดินเนี่ยกลบเลย กลบในส่วนที่เราตัดออกมาเนี่ย อย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนมันอยู่ตรงนี้ ผมตัดข้างล่างไป ผมก็เอาดินมา ปิดไว้แบบนี้ ถ้าทำแบบนี้เนี่ย มันจะไม่มีตา ไม่มีกิ่งแขนงงอกออกมา ดังนั้นเนี่ยง่ายมาก เวลาเราตัดต้นไผ่ อย่าตัดสูง ตัดให้ต่ำที่สุดและตัด ใต้ปล้องตรงเนี้ย ตัดอย่างต้นเนี้ยตัดตรงนี้เลยก็ได้ พอเราตัดเสร็จ เอาดินเนี่ย ปิดไปเลย แค่นั้นนะครับ เขาจะไม่มีกิ่งแขนงงอกออกมาให้มันรก เพราะว่าถ้าไผ่รกเนี่ย เพื่อนๆก็ไม่อยากเข้าไปแน่นอน อันนี้ผมยังไม่ได้ตัดหญ้า หญ้านี่ตัดให้วัว เนี่ย ผมใช้วิธีนี้ฮะ ในการตัดกอไผ่ ดูครับทุกกอ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ไม่มีครับไม่มีกิ่งแขนงให้รก ส่วนการจัดการตรงนี้ให้รกเนี่ยผมก็ทำให้ดูในคลิปก่อนแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆเวลาเราตัดต้นไผ่ตัดยังไงไม่ให้กิ่งแขนงงอกออกมานี่เป็นวิธีการจัดการง่ายๆเนี่ยฮะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับง่ายที่สุดเลย ง่ายคือเวลาเราตัดให้ต่ำที่สุด ก่อนนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเวลาผมเลือกตัดผมจะดูอันนี้ผมไว้ต้นนี้ใหม่เพราะว่าเขาเริ่มเหลืองแล้ว พอต้นเหลืองเนี่ยคือเขาเริ่มไม่ให้หน่อแล้ว เราก็ต้องเลือกตัดเหมือนกันเลือกตัดออก แล้วการให้น้ำต้นไผ่เนี่ย หน้าร้อนเนี่ยไผ่กิมซุงมันออกตลอดหน้าร้อนให้น้ำหนักๆเลย ไผ่มันจะมีหน่อไม้แทงขึ้นมาเพราะเราขายหน่อนี่ผมให้ดูอย่างกอนี้เนี่ย มันมีอยู่4ต้น ผมต้องเลือกไว้อีกต้นหนึ่งแล้วแหละเพราะว่า2ต้นเนี้ยเหลืองมากแล้วพอต้นเหลืองเพื่อนๆไม่ต้องเก็บไว้ตัดออกเลย นี่มาดูอย่างต้นนี้เนี่ย การตัดแน่นอนที่ผมเคยคุยกันคือตัดข้างล่างตรงนี้เลย ต้นนี้ก็เหมือนกัน ตัดตรงนี้เลยแล้วทีเนี้ย เราขุดดินมาฝังโคนที่เราตัดแค่นั้นครับไม่มีกิ่งแขนงแน่นอน ตรงนี้จะง่ายเลย ลองเอาไปทำดูนะครับผม วิธีง่ายๆได้ผลแน่นอนเพราะผมทำแบบนี้มาตลอด เนื่องจากผมทำสวนเนี่ยสวนผมมันเป็นเกษตรผสมผสานมันมีหลายอย่าง ถ้าผมเอาเวลามาจัดการแค่ไผ่อย่างเดียวแค่เรื่องไผ่รกนี่ทั้งอาทิตย์ไม่ต้องทำอะไรหรอก จัดการแค่นี้อย่างเดียวอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆลองทำดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ